เพียงจุดเริ่มต้นของปัญญาเท่านั้นนะครับ แต่ว่าการเดินทางไปข้างหน้านะครับ ในฐานะนักผู้วิจัยเนี่ยจะต้องมีการพัฒนานะครับ อย่างน้อยนะครับ ให้เกิดการพัฒนากับตนเองนะครับ แล้วก็ขยายไปสู่การพัฒนาสังคมต่อไปนะครับ ในนามคณะผู้จัดนะครับ ของนักศึกษาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาพุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนานะครับ ชั้นปีที่ 1 ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ และขอปิดเวทีเสวนาในหัวข้อการบูรณาการศาสตร์เพื่อการพัฒนาจากพระไตรปิฎกสู่สังคมยุติทัศน์ไว้ณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ
ลำดับนี้ขอกราบอาราธนาท่านอาจารย์พระครูสุนทรสิริสารนะครับได้ถวายของที่ระลึกแด่ท่านอาจารย์เจ้าคุณรองอธิการบดีนะครับและได้ มอบของที่ระลึกให้แก่ท่านอาจารย์อภินันท์ครับขอกราบอาราธนาครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับมอบของที่ระลึกเสร็จก็จะได้ขอเมตตาท่านรองอธิการบดีนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ตลอดถึง อาจารย์และนักศึกษาทุกท่านนะครับได้ถ่ายรูปร่วมกัน นะครับวันนี้ถือได้ว่าด้วยเวลาอันกระชั้นชิดนะครับได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณรองอธิการบดี นะครับได้ถวายความรู้ให้ความรู้เราจุดประเด็นจุดประกายอะไรอย่าง นะครับ
ทำไมครับ
ของวัดของเก้ครับของวัดอาจารย์เจ้าหน้าที่ครับ ขอ เจริญพรท่านอาจารย์อภินันท์นะครับได้รับมอบ ขอนิมนต์คณาจารย์นะครับเจริญพรท่านอาจารย์ตลอดถึงเพื่อนนักศึกษานะครับได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ขอทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยครับน้องเนรด้วยนะครับญาติโยมทุกท่านด้วยนะครับได้ถ่ายรูปร่วมกัน